ได้นะคะ
ควรจะควรจะเจาะชัดกว่านี้ เพราะบางทีเขาฟังเขาก็ไม่รู้ไง มีความสามารถในการขายใช่ไหม
อืม
คนก็จะงงว่าอ้าวแล้วแล้วฉันเอาความสามารถนี้มาทำเป็นเงินยังไง เราก็ต้องบอกอ่าเช่น คุณอาจจะรับสอน
อืม
คนอื่น
อืม
รับ train เขาให้เขาขายของเป็น หรือคุณอาจจะเปิดคอร์สออนไลน์ เวลาสอนมันต้องมีตัวอย่างที่คนฟังปุ๊บแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปคิดต่อ นี่คือนี่คือการสอนที่ดี คือเอาให้เห็นเลยอะ
อืม
แบบว่าเพราะบางทีเขาไปคิดต่อหนึ่งเขาคิดเองไม่ได้ ไม่รู้ว่าคิดต่อยังไงสองไปคิดบางทีถูกหรือผิดไม่รู้ แต่ถ้าเรามีตัวอย่างให้ปุ๊บเขาจะแบบเข้าใจแล้วมันจะชัด
ไม่ต้องกลัวว่าจะพูดออกไปใช่ไหมคะแบบเอ้ยกลัวยกตัวอย่างไปแล้วว่าเฮ้ยถูกหรือผิดอะไรเงี้ยครู
เอาเราก็ต้องมั่นใจในก่อน <laughs> เราต้องมั่นใจในข้อมูลเราสิตอนที่เราจะยกอ่า
โอเค โอเค
อ่าอย่างเมื่อกี้อ่าเช่นอ่าขายใช่ไหมอ่าพูดตั้งแต่ตรงนี้แหละหรือขาย
โอเค หรือหรือการขายนะคะเพื่อนๆหลายคนอ่ะที่นัดรู้จักนะคะเขามีความสามารถในการขายโดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ เอ่อความสามารถทางด้านนี้นะคะก็สามารถนำมาเป็นคอร์สในการแนะนำให้เพื่อนๆเราขายได้ค่ะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะตัวอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเพื่อนของเออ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 ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
อ่า ไม่เป็นไรอืม
ตัวอย่างเช่นนะคะ คนที่มีความสามารถในเรื่องของการขาย บางคนนะคะมีความสามารถในเรื่องของการขายโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวขายโดยที่ จะมาจากประสบการณ์ของตัวเอง ข้อมูลพวกนี้ค่ะสามารถแนะนำให้กับอีกหลายๆคนสามารถขายของได้ดีขึ้นค่ะซึ่งความรู้พวกนี้นะคะสามารถไปสร้างรายได้ได้จากการเปิดคอร์สขายหรือแนะนำเพื่อนตัวต่อตัว กับเราค่ะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ได้ค่ะ โอเคไหม
โอเคอ่ะต่อไปคือ หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อ่ะโอเคพูดสรุป
โอเค
ไม่ไม่ต้องสรุปแบบย้อนหนึ่งสองสามนะขมวดปมหน่อยนึงก่อนที่เราจะไปแล้ว
ก็ อ๋อโอเคก็ คุณนัทก็ เป็นกำลังใจได้ไหมคะครูไม่เอา
ไม่เอาเบื่อน่าเบื่อมาก
โอเคก็
อาจจะให้เขาลองเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาสามวิธีนี้นะคะไปใช้ดูแล้วได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกคุณนัทในนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นการเรียก engagement
อ๋อ
ให้คนมาคอมเมนต์อ่าแล้วถ้าหากแล้วก็เข้าเลยถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
อืม
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะจิตวิญญาณและการเงินก็สามารถกดติดตามครูนัทได้ที่เพจ
อืม
อะไรว่าไป
อืม โอเค
สรุปก่อน
สรุป
ขมวดปมก่อน อ่า
ตื่นเต้น <laughs> สรุปคือ
อ่า
เพื่อนๆก็ลองเอาสามวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ถ้าใช้ได้หรือใช้ได้หรือไม่ได้
<laughs> ต้องใช้ได้สิใช้ใช้ไม่ได้เขาก็แบบเพชรนั่งฟังเธอทำไมเนี่ย เพื่อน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 ๆลองเอาสามวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์บอกคุณนัทด้วย
คอมเมนต์บอกครูนัทด้วยโอเค
เออ
ก็สักเพื่อนๆลองเอาสามวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะถ้าได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกครูนัทด้วยนะคะก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ฝากกดแชร์ให้ครูนัทด้วยนะคะและฝากกดติดตามเพจครูนัทสอนจิตวิญญาณกับการเงินค่ะ
โอเค perfect ไหนขอดูหน่อยดิ ไหนอยู่กันกี่คน
ครูคะมีคนถามบอกว่าเออคอร์สกี่ชั่วโมงราคาเท่าไหร่
อ่าไหนอ๋อสวัสดีทุกคน ฮัลโหล อ่าไหนขอดูก่อน
ตื่นเต้นกับตา กระพริบแน่เลยช่วงหลังอะมี
โอ้มากันเยอะมากเลย ร้อยสิบสี่ คน
ตากระพริบ
เดี๋ยวเช็คคอมเมนต์ก่อน
ช่วงนี้แบบมันมาแรงมากอะ
อ่าโอเค ผ่านไลฟ์นี้ชมว่าครูสวย จบ โอเค <laughs> ในทุกไลฟ์ฉันดูแค่นี้แหละว่าเธอชมฉันว่าสวยเปล่านะคะ โอเค เมื่อกี้มีถามใช่ไหมว่า อันนี้เอ่อ เป็นโปรแกรมอะไรนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเห็นกันอยู่เนี่ยที่เนี่ยนะเนี่ยนะ อันนี้เป็นหนึ่งในการ training นะคะ ในครูนี่ training โปรแกรมนะ เป็นโปรแกรมระยะยาว หนึ่ง เดือนนะคะ ซึ่งคุณจะได้เจอครูเนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งนะ จะมีตั้งแต่การหาตัวการหาตัวตนสร้างค้นหาตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็สร้างตัวตนบนออนไลน์ว่าคนอย่างคุณนะคะ จะทำเรื่องของอะไรดี จะพูดเรื่องของอะไรดีนะ แล้วก็มีเรื่องของการปรับลุคให้ด้วย ครูส่งเนี่ยเห็นสวยๆเนี่ยคือครูส่งไปทำผม แต่งหน้าอะไรพวกนี้มีมีสอนแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไปทำผมให้เลยไม่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีการช่วยพาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าด้วยนะ ถึงจะได้สวยแบบนี้นะคะ ตอนแรกคือเป็น ดูเป็นแบบว่าพนักงานประจำมาก แล้วมีอะไรให้อีกนะคะ มีการสอนพูดหน้ากล้องแบบนี้ ถ่ายทำคลิปให้เลยนี่เห็นไหม นี่ถ่ายคลิปให้เลยนะคะ แล้วก็เอาคลิปไปตัดต่อให้ด้วยนะ ทั้งหมด ห้า คลิปนะคะ โดยครูจะมาดูแลกำกับเองทั้งหมดเลย แล้วก็มีอะไรอีกเอ่อมีการสร้าง character ให้นะว่าออกในออนไลน์เนี่ยจะคุณจะต้องมี character แบบไหน คนที่จะทำออนไลน์ได้นะครูบอกเลยว่า คุณจะออกมาแบบคนธรรมดาไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไม่เข้าใจนะคะ ถ้าอยู่ออนไลน์ห้ามธรรมดาเด็ดขาด ถ้าคุณธรรมดาโลกไม่จำสวยแค่ไหนโลกก็ไม่จำถ้าสวยแบบธรรมดานะคะ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยคุณอยู่เองที่บ้านคุณไม่เข้าใจไงว่า แล้วสวยแบบไหนอะที่แบบที่โลกจำอ่านักเรียนครูนัท มาอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยครูสอนว่าอะไร เออ ต้องให้นักเรียนมาอธิบาย เขาบอกว่าเขาเพิ่งปลดล็อกวันนี้เลยนะ ว่าเข้าใจว่าสิ่งที่ครูพูดหมายถึงอะไรนะคะ อ่ะไหนมานี่หน่อย มาออกกล้องหน่อย คุณนุ้ย คุณนุ้ยบอกว่าสนใจนะคะ สนใจคอร์สกี่ชั่วโมงราคาเท่าไหร่ คอร์สยาวหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือน จะไม่ได้จะได้เจอครูเนี่ยประมาณ สี่ ครั้งนะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นครูจะมีการ coaching ผ่านทางไลน์ให้ด้วยนะคะ ราคาราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ครูจะรับแค่เดือนละ สาม คนเท่านั้นนะคะ รอบต่อไปคือเดือนตุลา ซึ่งจะเริ่มเรียนกันวันอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ วันที่ สาม ตุลาคม ตอนนี้รับได้อีกเพียง หนึ่ง คนเท่านั้นนะ จากราคาเต็ม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ใครสมัครตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ราคาพิเศษที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทักไปหาทีมงานใน ไลน์ แอด เค อาร์ ยู เอช โอ เอ็น อี วาย หรือว่า inbox เข้ามาในเพจนี้ก็ได้ เหลือแค่หนึ่งที่สุดท้ายแล้วนะสำหรับเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าใครมาทีหลังจากนี้ราคาจะค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ถามลูกศิษย์ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าที่มีคนพอดีมีคนสนใจเดี๋ยวเล่าเล่าให้เขาฟังหน่อย ว่าตั้งแต่เนี่ยที่มาอยู่ในโปรแกรมนี้ที่มาเข้าโปรแกรมครูนี่เทรนนิ่งโปรแกรมเป็นไงมั่งอืม
ว่า จะบอกว่าสิ่งแรกเลยนะคะ ที่ครูนัทก็ได้ก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ ความเชื่อใจในตัวเอง
อืม อืม
คือทุกคนน่ะครูนัทตัวครูนัทเองอ่ะมีความสามารถอยู่แล้ว
แน่ <laughs> นี่มาวันแรกเขาไม่พูดแบบนี้
คือใน
มาวันแรกเขาแบบว่าหงิมมากเขาไม่เป็นอย่างนี้ โอ้โห วันนี้หืมให้อะไรกูถือฮะอ่ะพูดเลย
อ่าโอเคค่ะ มีความสาคือคือทุกคนน่ะมีความสามารถอยู่แล้วครูฮันนี่บอกนะคะแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่เคยเชื่อค่ะว่าตัวเองมีความสามารถแต่ได้มาอยู่ใกล้ครูแล้วครูได้พูดบางสิ่งบางอย่างค่ะคือไม่ได้แบบไม่ได้เจาะจงว่าเธอต้องทำแบบนี้แบบนี้นะแต่ว่าเราได้เรียนรู้จากตัวเราเองว่าจริงๆแล้วอะเรามีความสามารถแล้วเราเชื่อเชื่อตัวเองมากขึ้นนะคะว่าความสามารถเราสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้อะค่ะ
อืม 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 อืมอืมมาวันแรกที่เจอกันเขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจเบอร์นี้เลยนะคะเขานั่งคุยกับครูนี่เขาแอบสั่นด้วยนะ
อืม
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยครูก็เลยพอเห็นอาการเนี่ยคืออันนี้เป็นหน้าที่ของครูไงในการที่จะสอนคนใช่ไหมเพราะว่าครูทำตรงนี้มาครูอยู่หน้ากล้องตลอดเวลาครูจะรู้ว่าอะไรเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะถ้าเราจะมาเป็นครูใช่ไหมหลายคนในนี้บอกว่าอยากเป็นเหมือนครูฮันนี่การที่อยากเป็นเหมือนครูนี่คือคุณก็ต้องมาเป็นครูนะคะมาเป็นครูมามาให้ความรู้คนบนออนไลน์ซึ่งทำไมเราจะต้องทำอันนี้เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยมหาลัยคือจะไม่มีใครไปเรียนแล้วคนเขาอยากเรียนกับคนที่สำเร็จนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งตรงนี้บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรามีเรื่องอะไรที่แบบสำเร็จที่คนจะยอมจ่ายตังค์ให้ไงดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ครูแล้วก็แต่ละคนที่มาครูไม่ได้แค่ว่าหาให้ว่าเอ้ยเขามีเรื่องเรื่องเด่นเรื่องอะไรที่พอจะขายได้แต่ครูจะดูเจาะไปเลยคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เห็นครูรู้เลยคนนี้ขายความมั่นใจเออเราก็ต้องแบบครูก็ต้องมีวิธีการทำให้แบบว่าเขาแบบฮึบขึ้นมาได้สัปดาห์แรกเป็นไงบ้าง <laughs> อืม
สัปดาห์สัปดาห์แรกก็ อืมจะบอกว่าเข้ามาแรกๆตื่นเต้นเนาะก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็แค่ครูก็ปรับลุคให้ควรจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้รู้ตัวเองมากขึ้นว่าควรจะไปทิศทางไหนค่ะ
อืม อืม อืม
สัปดาห์แรกนะคะ
ใช่ สัปดาห์แรก อันนี้เราครูพูดตรงๆเลยก็ได้แบบออกอากาศได้นะคะ เพราะว่าคือครูจะดูลูกศิษย์แต่ละคนคือลูกศิษย์มาส่วนใหญ่คือหนึ่งอะตื่นเต้นละที่ได้เจอครูใช่ไหมสองบางครั้งเนี่ยพอเจอครูปุ๊บกลายเป็นว่าตัวเองแบบไม่ยอมยืดนะคะไม่ยอมยืดคือไม่ยอมไม่ยอมขยายอะคือเพราะว่าคิดว่าตัวเองเก่งไม่เท่าครูไงครูก็ต้องแบบหาวิธีทำให้เขาแบบว่าต้องแบบพุชตัวเองขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าการที่อยู่บนหน้าจอถ้าคุณไม่มีความเป็นผู้นำนะถ้าคุณขาดความเป็นผู้นำคุณคุณอยู่บนเส้นทางสายนี้ไม่ได้นะคะคุณพูดอะไรไปจะไม่มีคนฟังคุณเข้าใจปะนะคะอ่าโอเคนี่สวัสดีคุณนัท
สวัสดี
ฝากถึงนิดนึง ไหนครูขออ่านคอมเมนต์หน่อยครูเก่งมากสักวันต้องไปเรียนกับครูให้ได้ใครยังไม่สะดวกโปรแกรมนี้นะคะคุณลงเป็น private coaching มาก่อนได้หรือใครอยู่ต่างประเทศก็เป็น video call coaching ได้นะคะตอนนี้เนี่ยโปรแกรมเหมือนที่ครูนัทเรียนก็คือครูนี่ training program นะครูรับแค่เดือนละสามคนเท่านั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นราคาที่เป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะจริงๆราคาโปรโมชั่นเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทอะจริงๆให้แค่รุ่นนี้สามคนแต่ลูกศิษย์บอกว่าครูขอก่อนขอก่อนนะคะตอนนี้ก็เลยเหลือโควต้าอีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะสำหรับเดือนตุลาคมเราจะเริ่มเรียนกันวันอาทิตย์หน้านะคะวันที่สามนะคะ อ่าโอเค
พูดอะไรหน่อยได้ไหมคะครู
มาได้อ่ะโอ้โห
<laughs>
ไม่ออกจอแล้วเว้ยโอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ
จะบอกว่า
ยกให้ยกให้
อย่ามัวเสียเวลาคิดอยู่เลยค่ะคือแบบจะตัดสินใจก็ทำอะไรเลยเพราะว่าอย่างอย่างครูนัทสี่ห้าแล้วเนาะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันเหลือน้อยแล้วว่า
สี่ห้าหรอคิดว่ายี่สิบสาม
ใช่ อุ้ยคือชีวิตมันเหลือน้อยแล้วว่าอย่าไปมัวแต่คิดอยู่แล้วไม่ลงมือทำอะไรอะค่ะถ้าคิดแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ
อืมโอเค
อืม
อ่าดังนั้นใครอยากจะทำอะไรนะคะอ่าอยากจะมาทำออนไลน์อยากจะมาอยู่หน้ากล้องอยากจะมาเป็นครูคุณทำซะคุณอย่าไปคิดเยอะนะคิดเยอะไม่ได้ทำสักทีนะคะอ่าไหนขอตัวอย่างอีกสักคนหนึ่งสิหน้าคนนั้นน่ะ น้องน้องสุดท้องน้องสุดท้องคนนี้น้องสุดท้อง อ่าไหนไหน
สวัสดีค่ะ
รีรีวิวให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าอยู่ในโปรแกรมนี้ครูนี่ training program เดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนถามก่อนถามก่อน เปรี้ยวไหม นี่เปรี้ยวไหมคนนี้ใครชอบบ้างสดใสไหม วันแรกมาไม่ใช่อย่างนี้เลยนะวันแรกมานี่
ใครก็ไม่รู้
เดิน เดินสะดุดสายไฟเว้ยเดินครูนี่เกือบ
สะดุดผมด้วย
เออสะดุดพรมเกือบไล่กลับบ้านแล้วเกือบไม่รับแล้ว เดี๋ยวนี้มาแบบว่าเปรี้ยวเลยนะคะแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพี่อุ้ยนะคะ
โอเคอ่ะครูพี่อุ้ยอยู่ในโปรแกรมนี้เป็นไงบ้างไหนรีวิวเพื่อนๆฟังหน่อยสิ
สนุกมากเลยค่ะ เหมือนตอนนี้พี่อุ้ยก็ยี่ห้าทุกวันนะคะ
เออ
เออเป็น เป็น เป็นคอร์สที่แบบเปลี่ยนตัวเองเนี่ยต้องพลิกอะค่ะ
อืม
เราเป็น star แล้วค่ะ เราไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
อืม
เราต้องคิดแบบนั้นเลย แล้วก็คือชุดที่ใส่บอกได้เลยว่าเดินถนนไม่ได้ เพราะมันสวยเกินไป
โอ้โห เดินถนนเดินถนนคนต้องมองนะคะถ้าจบจากสถาบันจบจากสถาบันครูนี่เดินไปไหนคนต้องเหลียวอ่า
คนต้องมอง ใช่ใช่
ต้องสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องแปลกด้วย
แต่แปลกแล้วได้ตังค์อะไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
อันแน่ นี่เขาบอกพี่อุ้ยแว่นปังมาก โอเค ใครสนใจแว่น ซี เอฟ ได้ ซี เอฟได้เขามีขายเขามีขาย
ซี เอฟได้นะคะจัดให้ค่ะ จัดให้ค่ะ
อ่าโอเค ก็ใครสนใจจะเรียนโปรแกรมนี้นะคะสำหรับเดือนตุลาเหลือแค่หนึ่งคนสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะ
รีบมานะคะ เดี๋ยวครูไม่สอน
เออเดี๋ยวไม่สอนนะ แล้วก็อาจจะขึ้นราคาครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าครูจะสอนอีกกี่รุ่นนะคะ ก็อยู่ที่ครูครูทำงานตามความสนุกครูไม่ได้ทำงานเพราะว่ามันเป็นงานนะดังนั้นตอนนี้ครูกำลังสนุกอยู่ในการที่จะสอนคุณในโปรแกรมแบบนี้ ดังนั้นก็อย่าพลาดโอกาสคุ้มไหมเก้าหมื่นเก้าอ่ะ
โคตรคุ้มเลยค่ะ
โคตรคุ้มได้ได้อะไรมากกว่าที่ครูสัญญาไว้ไหม
เยอะค่ะ ได้เยอะเลยแบบ
อ่ะยกตัวอย่างเช่นขยับมาข้างหน้านะคะ
อย่างเช่น เนี่ย การปรับเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูทำให้ทุกอย่างเลย คือแนะนำหมายถึงว่าตอนแรกก็คิดว่ามาเจอครูแค่สี่ครั้งอ่ะนี่มันเกินแล้วค่ะ
อืม
ครูจะคิดตังค์เพิ่มป่ะเนี่ยอ้าไม่คิดเนาะ
อืม ตอนแรกไม่คิดนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะคิดละคิดละ
แต่คิดเราอย่าคิดสิครูน่ารักคือคือครูเขาเขาเรียกว่าสอนด้วยใจหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแล้วก็เธอจะเป็นไงช่างครูตามตลอดนะคะจะโพสอะไรจะทำยังไงครูเขาจะดูตลอดเลยต่างหูอย่างนี้ไม่ได้นะโน่นนี่นั่นอะไรคือรายละเอียดเก็บหมดทุกเม็ดอะค่ะ
อืม
จะพูดอะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยคือครูเขาจะคอยดูเราคือคือการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องเร็วแล้วก็ให้ให้ทันเหตุการณ์นะคะแล้วเราก็ต้องเป็นตัวเราเอง
อืม
คือเราเราต้องเด่นนะคะครูเขาจะให้เราเป็นประทับใจเลยแบบว่าต้องเด่น
ประทับ อ่าประ ประทับประทับใจสุดเออในโปรแกรมนี้เนี่ยเราใกล้จบโปรแกรมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะหมดแล้วเนี่ยเอาพูดหน่อยประทับใจอะไรที่สุดเลยในโปรแกรมเนี้ยที่แบบที่พี่อุ้ยรู้สึกว่าพี่อุ้ยแบบได้ได้ประโยชน์จากมันเยอะที่สุดเลยอ่ะ
ค่ะ ที่สุด คือเขาเรียกว่าครูอ่ะเขาดึงค่ะเขาดึงศักยภาพของเราออกมาแล้วดึงความที่เป็นตัวตนของเราจริงๆออกมาจริงๆนี่คือตัวเราที่ชอบแบบนี้ที่สดใสร่าเริงแล้วก็
อืม
เอ่อชอบแต่งตัวชอบคุยอะไรพวกนี้ค่ะพอเวลาพี่อุ้ยลองไลฟ์ดูแล้วเอ้ยมันมีความสุขดีเนาะเพราะเราเป็นคนที่ชอบคุยกับผู้คนแต่ว่าความที่อยู่ข้างนอกเราจะมันเหมือนว่าเอ้ยเราอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ครูเขาดึงตรงนี้เราออกมาค่ะให้เรากลับมาเป็นเด็ก
อืม <laughs> ตอนมาตอนมาวันแรกอายุห้าสิบสี่นะคะพอมาเจอครูนี่เหลืออายุ
ยี่สิบห้าค่ะ
โอเค อ่ะ วันก่อนฟังครูอุ้ยสนุกมากนี่ไงเขาบอกว่าเขาแชร์ให้คุณแม่เขาดูด้วยเอาขอบคุณเขาหน่อยคุณมนทิลาบอกคุณมนทิลาบอกว่าฟังครูอุ้ยไลฟ์แล้วก็สนุกมากแชร์ให้คุณแม่ดูด้วยอ่ะขอบ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณมนทิราให้ให้คุณแม่ดูครูอุ้ยบ่อยๆนะคะคุณแม่จะได้แบบมีความสุขจะได้รู้รู้สึกว่า
สดชื่นนะ
สดชื่นใช่ค่ะใช่ค่ะครูอุ้ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสดชื่นมีแต่วันนั้นไลฟ์แล้วมีความสุขมากค่ะรู้สึกว่าตัวเองได้ได้แบ่งปันเลยเหมือนกับเรามีเพื่อนนะคะมีเพื่อนแบบเพิ่มขึ้นอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพจครูพี่อุ้ยสอนออนไลน์สอนเกษียณทำออนไลน์ค่ะ
อืม อ่ะเพจ อ่าโอเคส่วนใครที่สนใจในโปรแกรมนี้นะคะก็รีบทักไปหาทีมงานเพราะว่า รับอีกได้แค่หนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะ แล้วครูไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีรุ่นสามหรือเปล่านะคะ ดังนั้นถ้ามีรุ่นสามอาจจะมีรุ่นสามแต่ว่าราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่มีรุ่นสามแล้ว ดังนั้นคุณอย่าพลาดนี่คือโอกาสเดียวและโอกาสสุดท้ายไม่ได้พูดเล่นนะ มีมาแล้วสองคนนะคะเขาชำระเงินทุกอย่างเรียบร้อยสมัครรอที่จะมาเรียน บางคนมาจากนครศรีธรรมราชมาจากใต้เลยนะ ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วเพื่อจะรอเข้าโปรแกรมนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้เหลือแค่หนึ่งคนสุดท้ายหนึ่งที่สุดท้ายเลย เท่านั้นใครพลาดแล้วคือครูช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ <laughs> นะคะอ่ะโอเค งั้นไปแล้วนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะจ๊ะที่เข้ามาดูไปละบ๊ายบาย